ร้องสดโชว์สื่ออีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเพลงพลังค่ะ วง Power Pat ก็ได้ร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แต่งขึ้นมาให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ ที่เป็นด่านหน้ากำลังต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 แต่ครั้งนี้กำลังใจก็มาแน่นเลยค่ะ มีเพื่อนศิลปินอีกหลายคนเลยอย่างเธอคนนี้พันวรการนะคะ มีพี่ปูแบล็คเฮดค่ะ ปราโมทวิเลปนะ และอีกหลายคนมาร่วมส่งต่อกำลังใจด้วยกัน ร้องเพลงดังของตัวเองด้วยร้องกันที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ มอบให้กับทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่แถวๆนั้นได้รับความสุขกันไปเต็มๆเลย งานนี้ค่ะทางเหล่าศิลปินก็ได้มามอบกำลังใจเป็นครั้งที่ 2 แล้ว เข้าใจถึงความเหน็ดเหนื่อยของบุคลากรทางการแพทย์ โดยของที่นำมามอบนะคะ มีทั้งชุด PPE จำนวน 250 ชุด หน้ากากอนามัย 500 กล่อง แอลกอฮอล์ 4 ลิตรจำนวน 200 แกลลอน ยาดมค่ะ แล้วก็ฟ้าทลายโจรแถมงานนี้นักร้องสาวนะคะพันธ์บรการเนี่ยนำเอาน้ำส้มค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่ได้ลงทุนขายในช่วงนี้ มามอบให้เพิ่มเติมอีกด้วยเป็นน้ำใจนะคะ
ค่ะก็ มีโอกาสได้นำน้ำส้มมาให้กับพวกพี่ๆที่เขาแบบ เป็นด่านหน้านะคะแล้วก็เราก็รู้สึกยินดีค่ะแล้วก็พอบอกว่ามีการมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้เราก็ ไม่รีรอค่ะแล้วก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆด้วย
ก็เป็นเจตนารมณ์ของทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์อยู่แล้วนะฮะในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็พี่น้องคนไทยที่กำลังลำบากชั่วขณะนี้นะฮะต้องยอมรับนะฮะว่าทุกท่านทำงานหนักแล้วก็เสียสละเพื่อคนไทยอย่างมาก พวกเราก็อยากจะแสดงออกในการแสดงถึงน้ำใจที่คนไทยมีให้กันนะครับสำหรับผู้ที่เสียสละเหล่านั้นนะครับ ผมก็เลยนำของต่างๆนะครับที่จะมาช่วย เหลือนะครับ เพื่อนพี่น้องของเราที่กำลังลำบาก แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับในวันนี้ด้วย
เราได้เจอศิลปินหลายคนนะคะ เลยได้พูดคุยถึงชีวิตกันหน่อยค่ะ อย่างพี่โมดปราโมทวิเลปนะ ก่อนหน้านี้เมื่อ 5 ปีก่อนเคยมีข่าวเครียดกับชีวิตนะคะ เพราะว่าทำงานเพลงออกมาแล้วไม่มีคนฟัง ไปลงทุนทำอะไรก็ขาดทุนไปหมด ตอนนี้พี่โมดบอกว่ารู้สึกดีขึ้นแล้ว เขามีเพลงดังในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็ได้กำลังใจที่ดีค่ะจากคนสำคัญแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็คุณแม่ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของชีวิตที่วันยากๆสักวันก็จะผ่านไปค่ะ
มันก็จะเป็นกำลังใจจากหลาย ๆ คนที่รักเราแล้วก็เราก็ รู้สึกว่า คิดอะไรไปเรื่อย ๆ แล้ว
จริงๆการ
ไม่มีอะไรครับ จริง ๆแล้วเราคิดมากไปเอง
จริงๆเออเออ
ไม่มีอะไรครับ
ส่วนซิงเกิลดีมากๆเลย
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้อยากทำงานเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีกำลังใจจากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบทางโซเชียลหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเราหรือว่า ญาติอะไรเงี้ย
ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ
ถือว่ากลับมามีเพลงดังอีกครั้งก็เพลงนี้เนี่ยแหละค่ะสำหรับของพี่โมดปราโมทนะคะกระแสตอบรับดีทีเดียวเพลง Move On ค่ะคุณผู้ชม กระแสก็เกินคาดนะคะ ยอดคนดูบน YouTube เนี่ยถ้าเราดูจากยอดวิวก็ทะลุ 22 ล้านวิวไปแล้วทำให้พี่โมดเขามีแรงสู้ต่อค่ะถ้าไม่มีโควิด -19 ก็อาจจะได้เห็นผลงานออกมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ค่ะที่ไม่ต้องรอก็คือต่อยอดความสำเร็จไปเลยนะคะความสำเร็จจากเพลง Move On ก็ทำเป็นเสื้อออกมาขายนำรายได้แบ่งนักดนตรีและช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ให้โรงพยาบาลสนามด้วยค่ะ